เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีกันซะหน่อยนะคะเพราะว่านายกรัฐมนตรีเองก็มีภารกิจที่ไปพบผู้นำในเรื่องของการบริหารการเงินนะคะงานนี้เนี่ยไปถึงนะคะนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเลยตามเวลาท้องถิ่นประมาณช่วงเวลา 11:30 น.นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะไปพบนะคะกับนายแลรี่ ฟิงค์ CEO ของบริษัท BlackRock นะคะซึ่งก็เป็นผู้บริหารผู้นำในเรื่องของการบริหารการเงินแล้วก็การลงทุนของโลกไปทำอะไรไปศึกษาแนวทางในเรื่องของการลงทุนในประเทศไทยทั้งในเรื่องของภาคธุรกิจนะคะเรื่องของการลงทุนขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่โดยเฉพาะเรื่องของการสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ Clean Energy เพื่อขยายฐานการลงทุนการผลิตในประเทศไทยนอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องของการให้ความสนใจในการที่จะลงทุนใน Sustainability Link Bond นะคะที่จะออกโดยรัฐบาลไทยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะเรื่องของความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งบริษัทต่างๆเองเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มในเรื่องของการลงทุนในบริษัทในประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นนั่นเองทั้งนี้ BlackRock นะก็เป็นบริษัทที่มีการจัดการลงทุนที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการนะคะไตรมาสที่ 2 เมื่อปี 2023 ได้มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลอยู่ที่ประมาณ 9.43 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะแล้วก็มีกองทุนใหญ่ๆของไทยนะคะที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมกบข.มีการลงทุนซื้อนะคะหน่วยต่างๆ Exchange Trade Fund นะคะของ BlackRock อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญค่ะเขาก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของการลงทุนด้านความยั่งยืนนะคะโดยมีแผนที่จะมีการลงทุนในหลายๆประเทศทั่วโลกอีกด้วยค่ะนอกจากนี้เอเชียของเราเองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงประเทศไทยก็เป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพเรื่องนี้สูงแล้วก็มีการลงทุนในภูมิภาคนี้อย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการพบปะกันในครั้งนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่การลงทุนที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเงินในประเทศไทยนะคะที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่เกิดขึ้นในบ้านเราที่จะมีนักลงทุนนะคะรายใหญ่จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาลงทุนในบ้านเรามากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันค่ะนายกเองนะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทาง Facebook นะคะถึงคำแถลงการแรกนะคะในการประชุมในครั้งนี้เพื่อที่จะยืนยันความมุ่งมั่นของไทยให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในทศวรรษนี้เนี่ยก็ตั้งใจที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เข้มแข็งรัฐบาลเองก็จะมีบทบาทเชิงรุกที่สามารถสร้างสรรค์บนเวทีโลกได้ข้อที่2บอกว่าประชาคมระหว่างประเทศต้องมีการสรรหาแหล่งเงินทุนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคุณผู้ชมนะเรื่องที่3บอกว่าสร้างความเสมอภาคในระบบการเงินระหว่างประเทศเรื่องที่4บอกว่าในระดับชาติไทยเองก็ต้องมีการออกพันธบัตรสีเขียวซึ่งก็จะมีการช่วยระดมเงินทุนได้ถึงประมาณ 12,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรื่องที่ 5 บอกว่าประเทศไทยนะคะบริษัทในไทยกว่า100บริษัท อยู่ในเรื่องของ Global Compact Network Thailand แล้วก็ให้ความมั่นใจด้วยคุณผู้ชมว่าจะมีเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างต่างๆ ช่วงท้ายเนี่ยนะคะนายกบอกว่าไม่เพียงเท่านี้นะรัฐบาลเนี่ยขอให้มั่นใจนะคะที่จะลดความเหลื่อมล้ำจากรุ่นสู่รุ่นภายในปี 2573 รวมทั้งจัดให้คนไทยทุกคนมีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องของการเข้าถึงการรักษาพยาบาลให้เหลือต่ำที่สุดเพียงแค่ 0.25% ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนี่คือสิ่งต่างๆนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการพูดถึงผ่านเวทีการประชุมในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าประเทศไทยก็ดูเหมือนว่าจะมีศักยภาพในการกลับมาเรื่องเศรษฐกิจอีกครั้งนะคะก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมทีนี้ขอกลับมาที่ประเทศไทยหน่อยนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไปถึงนิวยอร์กกันแล้วตะกี้นะคะแต่ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทีนี้มันอาจจะมีกรณีดราม่านิดนึงบอกว่าทางเลขาของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยกับบุตรสาวนะคะลูกสาวของท่านนายกเนี่ยที่เดินทางไปที่อเมริกาด้วยกันเนี่ยไปที่อเมริกาด้วยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาบอกว่าไปด้วยเงินส่วนตัวนะพี่ก้อย
ค่ะแล้วไปได้ยังไงแล้วทำไมมีเรื่องของการชี้แจงเรื่องนี้หรือเป่ล่าใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเขาก็คุณชัยนะคะชัดวรงค์นะคะโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเขาก็ได้ออกมาชี้แจงนะคะถึงภารกิจเดินทางไปยังต่างประเทศเป็นครั้งแรกของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเลยนะคะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยที่เกิดขึ้นว่ามีข่าวลือและก็การวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่เป็นความจริงว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายความตั้งใจของท่านนายกนะในการเดินทางมาปฏิบัติภารกิจครั้งแรกที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ถูกด้อยค่าและก็จับผิดจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดตลอดเวลาค่ะและโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวเพิ่มเติมอีกค่ะว่าภารกิจนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มี3ด้าน 1 คือการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 ซึ่งมีประเด็นหลักเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติที่นายกเนี่ยกำลังเป็นเจ้าภาพในกรอบของอาเซียนและเรื่องที่2ค่ะเดินทางไปครั้งนี้ยังมีกำหนดการหารือทวิภาคีกับผู้นำโลกเช่นประธานาธิบดีเกาหลีใต้นายกรัฐมนตรีเวียดนามนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแล้วก็เลขาธิการสหประชาชาติหรือ UN รวมถึงประธาน FIFA ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังมีเรื่องที่3ค่ะก็ยังหารือกับทีมประเทศไทยที่มีทูตพาณิชย์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือสร้างโอกาสการค้าการลงทุนในประเทศไทยเพื่อให้ทิศทางว่าประเทศไทยเนี่ยจะเดินหน้าทางเศรษฐกิจเนี่ยอย่างไรและยังมีโอกาสพบปะกับชุมชนชาวไทยในสหรัฐอเมริกาเพื่อรับฟังว่าคนไทยในสหรัฐมีปัญหาอะไรนะคะเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้มาด้อยค่ากับเรื่องเล็กๆน้อยๆกับกระแสดราม่าค่ะแล้วก็
ค่ะ
บอกเรื่องบุตรสาวนิดนึงนะคะชี้แจงเรื่องบุตรสาวว่าสำหรับกรณีบุตรสาวของนายกรัฐมนตรีที่เดินทางมาด้วยย้ำค่ะว่าออกค่าใช้จ่ายเองซึ่งวิธีการคำนวณนั้นมีอยู่แล้วหารเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัวว่าคิดเป็นเท่าไหร่ก็จ่ายเป็นราคาเต็มและรัฐบาลไทยก็จ่ายน้อยลงด้วยจึงขอยืนยันว่าการเดินทางมาสหรัฐครั้งนี้ค่ะเพื่อประชุมของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้โปรแกรมแน่นเอียดแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าแน่นอนเนี่ยค่ะโฆษกนายกรัฐมนตรีเขาก็กล่าวเอาไว้ค่ะพี่ก้อย
นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็พูดเองนะคะว่าหลายๆสิ่งที่ท่านจะได้มีการนำมาโดยเฉพาะการดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามารวมไปถึงสิ่งที่โฆษกรัฐบาลก็ได้มีการแจ้งเพราะว่ามันมีเรื่องของประเด็นดราม่าก็คือการพาบุคคลเอกชน2 คนนะคะไปร่วมกับทริปนี้ด้วยนะคะเรื่องนี้ค่ะมีทางด้านของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะท่านก็ได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะบอกว่ายังไงบอกว่าบุคคลที่เป็นเอกชน2รายที่ร่วมคณะเดินทางของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่สามารถใช้ประโยคว่าออกค่าใช้จ่ายเองแล้วจบประเด็นที่มันดราม่ากันคือเรื่องนี้แหละคุณผู้ชมคือเรื่องของเอกชน2รายที่ไปกับท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการมาประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่
ค่ะ ค่ะ
78 ใช่ไหมเรื่องนี้คือ จะยังไงกันเป็นเอกชนด้วยไม่ได้เป็นข้าราชการที่เดินทางมาติดตามดูงานและที่สำคัญเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการออกค่าใช้จ่ายเองแล้วจบเรื่องนี้มันไม่จบไงเพราะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมคนแรกที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือคุณคณาพจน์โจมฤทธิ์จะอ้างว่าเป็นเลขาติดตามนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองแล้วก็บุคคลดังกล่าวเนี่ยก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองได้เนื่องจากว่าอะไรถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเมื่อปี 62 เป็นเวลา 10 ปีจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคกรณียุบพรรคไทยรักษาชาติคนที่2คือใครคุณผู้ชมที่ดราม่ากันอยู่นี้นะคะคือบุตรสาวของท่านนายกรัฐมนตรีคุณชนันดาใช่ไหมที่ร่วมเดินทางมาด้วยเหตุผลว่าอะไรบอกว่าเพื่อช่วยผู้เป็นมารดาในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะภรรยานายกรัฐมนตรีและได้ออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างเป็นการส่วนตัวสิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ก็คือเรื่องของเครื่องบินที่ใช้เป็นเครื่องบินเช่าเหมาลำจากบริษัทการบินไทยด้วยการเสนอราคาขนผู้โดยสาร50คนไปแล้วก็กลับในราคาเท่าไหร่30 ล้านบาทซึ่งจะบอกว่าผู้ร่วมเดินทางเนี่ยได้จ่ายเงินในส่วนนี้เองไม่ได้นะเพราะไม่ใช่การบินที่สามารถแยกซื้อโดยสารตามที่นั่งได้ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยค่ะที่ได้มีการวงกรอบแดงๆชื่อทั้งสองท่านใช่ไหมคุณผู้ชมชื่อทั้งสองท่านส่วนเรื่องของค่าที่พักสามารถจ่ายเองได้เบี้ยเลี้ยงเนี่ยคงไม่สามารถเบิกได้อยู่แล้วส่วนอะไรส่วนอาหารการกินหากไม่เคร่งครัดก็สามารถร่วมทานได้นะ การนำบุตรสาวแล้วก็บุคคลที่ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลร่วมเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ คงเป็นเรื่องที่ประชาชนในประเทศเนี่ยต้องพิจารณา ส่วนประเด็นผิดกฎหมายหรือไม่ และจะโทษจะรุนแรงถึงขั้นพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เป็นเรื่องที่หน่วยงานหรือว่าฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องจะต้องพิจารณาแล้วก็ดำเนินการนะคะ แน่นอนคุณผู้ชม อาจารย์สมชัยเนี่ยท่านได้โพสต์ใช่ไหมคุณผู้ชม บอกว่าอะไร บอกว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่ คงเป็นเรื่องที่ประชาชนในประเทศต้องพิจารณา
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ